เราก็จะ
สัมภาระ
นี่แหละไปไหนเขาถึงรู้มีกล้องทุกคน
สัมภาระ
มีคน มีใครไปบ้างเนี่ย มีย่าชีไอ้รองมี
เออ
อันนี้
แค่นี้ใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ ก็มีหนึ่งสองสาม
ว่ายังไงนะว่าไปกี่วัน
แค่นี้ใช่ไหม
ได้
สี่ห้าคนคืนเดียวสองวันนั่นแหละ
ทำไมนี้ทำไมกระเป๋าใหญ่จังเลยจะไปเข้าค่ายอะไรเนี่ย
มันจะไปเป็นเดือนเลยนะ
เปรี้ยวจมดูเปรี้ยว
ไปไป
ดูเปรี้ยวไม่อยากให้ไป
คนบางคนน่าสงสารมากเลยนะ
อะไรอยากให้ไป
แล้วเราใคร ใครบางคน
อ่ะบอกว่าค่อยจะได้นะเบอร์ค่อยเลยได้นะ
มีใครอยากไปบ้างไหมเนี่ย เตรียมผ้าเตรียมผ้าห่มแล้ว
ถ้าไปแล้วค่อยจะเล่นกับใครโอ้
ใครว่าค่อยไปแล้วจะเล่นกับใคร
เที่ยว
โอ้ยนี่เด้สามคนสี่คนนั่นน่ะ
เอาไปไป จะจับให้หน่อย
เดี๋ยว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 สวยเขาบอกก่อนนะจ๊ะ
เอาเอาขึ้นตรงไหนนะอันนี้นะนาที
ได้กินข้าวไปด้วย เอาไปเผื่อหลาย ๆ คน
กระเป๋า
เดี๋ยวจ้ะนี่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กนั่งท้ายเขาบอกให้ได้อ้วกแน่
ทำไมมันมีถ้วยมาด้วย
ดอลลาร์
อันนี้ก็ผูกไว้แล้วก็ยังแก้ออกก็งึดหลาย
โอ้
มันอยู่ในกระสอบข้าวโอ้ย
ว่าเปล่ามาให้นะ
เอาไปเอาไปไว้ที่
เอากระเป๋าให้อานาทีก่อนลูก
มึงถ่ายอะไรมึงเนี่ยถ่ายไอ้คน
ก็มีกระเป๋าหนึ่งใบ เดี๋ยวจะไปเมืองเดียว
เอากระเป๋ามาเอาอันนี้ไม่เอา
ไม่เอา
เอากระเป๋ามา
เตรียมกระเป๋าแล้วก็หมวกแล้วพร้อม
อันนี้คือไปสองวันหรือว่าไปทั้งปีคะ
โอ้ย
ไป
แบบสัมภาระคือหลายแฮะ
ไปประมาณหนึ่งอาทิตย์
มา
บางทีไปไปนอนที่ทุ่งนา อ่าไปนอนที่ทุ่งนาฝน
ฝนตกเด้อ
ไปมา
ตก ไปขอเขานอน
เดี๋ยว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 เอา
เอาเอาเอา
เอาสัตว์ไว้ก่อนตรงที่เออ เอาทับได้อะอืม
เฮ้ยมัดมัดกันมาทำไมอ่ะ
เอาก็มัดแล้วเดี๋ยวมันจะหล่น
โอ้
ไม่มีเพื่อนเล่น
แม่ฟังยาย
มีอีกไหม
อ่าอันนี้ของพลอย
พวกพลอย
เอาขึ้นไป
เอาใส่ตรงนี้นะน้องพลอย
ใช่หมดยัง
เนี่ย
มัดมัดใส่กันนะ
ของยาย
อันนี้ด้วยค่ะ
นะ
นี่
ยังใคร
อันนั้นของยาย
ใครจะนั่งหลัง
ถ้าถ้าไม่หมดก็เอาไปเอาไปตรงที่เรานั่งก็ได้
อ่า
ไปตรงขาเราก็ได้
หมด มีอีกไหม
นี่ค่ะนี่ตะกร้า
ก็วันนี้ไงกูให้ใครรักกินลูกก่อน
กินเลยค่ะ
อืมเออเอากินเลย
เอาเอาหมดแล้วพี่นาที
ลูกเดียวพอ
พี่นาทีทำไมเสียงแปลก พี่นาทีกินข้าวมาแล้วยัง
เสียงแหบ
อะไรนะ
กินข้าวมาแล้วยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปกินแหละอร่อยอร่อยไม่ต้องรีบ
เอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอดมินอิจฉาแน่นอน
โอ้ย
พลอยอันนี้ทำดีๆดิ อันนี้มันเอียงนะ
เฮ้ย ดูไว้นะถ้ามันโดนอะไรหรือเปล่า
เออเอาเข้ามานี่ได้ไหมพลอยเอาเข้าตรงนี้ได้ไหม
เกาหัวเลย
ตะกร้า
ยัดเรียบร้อยแล้วย่าอันนี้เรียบร้อย
โดนอะไร
ได้ไหม
แล้ว
หมดดัง เช็คให้ดี
เออ
หมดแล้ว
เช็คดีเช็คดี
โอ้กระเป๋าย่าโอ้ลืม
โอ้
ทิ้งไว้เลยค่ะทิ้งไว้เยอะ
หมด
อืม
มานั่งนี่ใช่ไหม
ยายกระติบข้าวอย่าลืม
ข้าวค่อย
ไว้เยอะ
พร้อมยัง พร้อมเมารถยัง ไปขึ้นรถ ไปเครื่อง
ปิดชะก่อน
เปรี้ยวร้องไห้แล้วตอนนี้
ใครร้องไห้
ฮะ
อ้าวเปรี้ยวร้องไห้ไม่ได้ไปด้วย
โอ้
ร้องไห้แล้ว
ไปแล้วเอาเอา
ร้องไห้
ยิ่งกว่า
แล้วบอกว่า
อ่า
แอดมิน
ฮะ
ว่าแต่ว่าแอดมินจะไปด้วย
อ๋อไม่ได้ไปแล้วแต่
นาทีปิด ปิด
ฮะแต่ว่าแอดมินจะไปด้วย กดรีโมทดิรีโมทแบบปุ่มเนี่ยยายกดดิ
เอากดกด
อ๋อ เอากดสิยาย
เอากดปุ่ม
เปิด
อ้าว
เอามันคือบอกอะไร
กดดีๆ
เอา
เอา
กดดีๆสิ
เอาก็กดดีๆอยู่
อ๋อ
เดินเย็ดหยุดเลย หยุดรู้ทันแล้ว มาขับเนี่ย
เอาเยอะ
อยู่เลย
โอ้ย
ไอ้ลอง
อยู่
ไอ้ลองต้มอะ
ก็ว่าจะไปกด
โอ้
นี่นี่
ยมากระพับตาเด้อ
ตอนเปิดต้องทำอย่างนี้
กดจน อ่าแม่โอ
ขอเปล่าก่อน ขอเปล่าก่อน้
แอนแอนบอกว่าถ้าเปิดแล้วต้องทำแบบนี้นะที
ย
อ่า
เหรอ
ใช่นั่นมันนั่นมันฟอร์จูเนอร์
เออ
กดจนมือไงก็ไม่เห็นนิ่มเห็น
เหรอ
ลองถูกปล่อยแกครับจะลองถูกหลอกครับ
นวล
กดตั้งนานไม่ยอมลง
อ้าวมา ไม่ถูกหลอกนี่เขาเรียกว่าคนซื่อ
มาดาม
บอกคนซื้อ
มาดาม
อ่า
มาดามโดน
เดี๋ยวพบพบกันยัง
โอ้ย คอยทำระบอกว่าอย่าสิ มากดหน่อยสิ พอดีเดี๋ยวไปเห็น ตาไวมาอื้อหือ
เหรอ
ราชาไปไหนราชาไปไหน
เอา
ฮะเอ้า
ราชาไปไหน
ไปแล้ว
ใคร
ไปธุระแล้ว
ไปสวนยางแล้วบอ
เอาไม่รู้ แกเออ นั่นแหละใช่ แกไปนั่นแหละ
งั้นดีครับ
ไปสวนยาง
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเนาะ
หมวกกันน็อกเหรอ
ไปให้กำลังใจลุงแล้วก็พรุ่งนี้ลำ
ใส่หมวกกันน็อกบ่หรือว่าหมวก
เออ ขอที่พี่หน่อย ทูบพี่หน่อย
ที่เราใส่ดู
ทูบเลขอะ
ทูบอะไร
ทูบเลข
ใช่
ทูบเลขเอาไงดีวะอ้วกอีก
เอ้ย ยังไม่รู้เรื่องอะไรแค่ไปเปิดอันนี้
เออ
อ๋อได้
เดี๋ยวเราไปนอนรีสอร์ทกัน
คนหน้าแข้งเขาบ่ได้ล่วง
แม่พี แม่พีน้องพลอยแล้วก็
ไม่รู้เรื่อง
ไปใส่กัน
เอาได้ได้นอนนอนได้นอนนอน
อะไรชุมเจ้านะ
มา
ด้วยกันน่ะเปิด
ใช่เพราะว่า
นอนด้วยกันนั่นแหละ
เออเปิดห้องเดียวแหละนอนด้วยกัน
ที่ภาษาที่
นอนด้วยกันนี่แหละไล่สดด้วยกันด้วยเออ
เออไลน์ด้วยกันมีไวไฟมีเน็ต
อ่า
โอ้โห
อืม
เอาไปคืนเลยของนะมันเต็มรถอะ
เอาออกดีไหมออกไหม
อ่าเอาออกก็ได้เอาออกฝากไว้แอดมิน
เพราะเราไปให้คืนเดียวนี้เรากลับแล้ว
อ่าฝากแอดมิน
ก็ไม่ออกก็ได้มันไม่เกะกะนะมั้ง
นะ
มันไม่เกะกะ
เอาออกเถอะแน่นอนแน่นอน
เอาออกเลย
เอาเถอะ
อ่ะเต้นเต้น
เอาเต็นท์
ขนของกลับ
นอนรีสอร์ท
โห ถ้างั้นผ้าเราก็ไม่ต้องเอาไปดิหมอนเรา
อ้าวอะไร
ผมของกลับ
ไม่ต้องเอาไปดิ
ขนของกลับน้องพลอย
ใช่ไหม
ฮะ
ผ้าผ้ากับหมอนเราก็ไม่ต้องเอาไปดิถ้าเรา
ไม่ต้องเอาไปมันมีโหมดที่รีสอร์ท
โอ้
อ้าวทำไมมันถูก
คิดก่อนนะ
เอา
ไป
โอ้
ร้องไห้เหรอ
ย
อะไรนะยายอะไรนะพี่นาทีพูดว่าอะไรนะ
บอกว่าจะไปเปิดรีสอร์ทไม่นอนและกลางดินกินกลางทรายมันลำบากมาดามปะ
โอ้
แม่นบอนาที
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย่านย่านมาดามลำบากก็เลยเปิดรีสอร์ทให้โอ้โห
ชอบอันนี้จังเลย
ฮะ
ชอบตุ้มหู
ชอบอันนี้จัง ข้าวต้มมัด
อันไหนก็ชอบ
ข้าวต้มมัดต้มมัด
ชอบบัดคุอันละของยายนะอ่า
แหนมตุ้มจิ๋ว
แม่นบอ
ถือโดนัทมันก็อยากจะกิน
เออ
วันนี้ข้าวต้มมัดก็อยากจะได้
อันนี้ก็ข้าวต้มมัดก็อยากจะกินมีอยู่น่ะนะไปกินเลยน่ะนะ
เตรียมตัวไปแล้วเหรอ
เอา
น่ะน่ะน่ะ
เอาเอาก็ลอยไป
คลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปนะคะไป
กินเลยเอาเลยแนน
ของจริง
นะคะ
ของจริงเหรอ
ของจริง
เสบียงของ
เอาแม่
มีมีอยู่หูด้วย
ยายรองเอาเลย
อ่า
แซ่บเด้อนั่นน่ะทำแบบโบราณน่ะ
ดูสิชุดมาดามวันนี้ใส่ชัดเต็มเลย
ชอบจังเลยอ่ะ
โอ้
เราชอบตุ้มหู
เข้าไป
เต็มสูตรเลย
อ่า
เต็มสูตร
แม่พี่ก็บอกย่าอาซีเข้าไปดูคลิปมื้อเช้านี้สิ
เอาแล้วดูแล้วเดี๋ยวจัดให้
คลิปเจ้านะ
อ่า
ยายลองเตรียมตัวนะครับเตรียมไปบ้านวังเยี่ยมนะครับผม
ที่เจ้าถ่ายนะ เจ้าไปตัดจัดให้ค่อยอยู่พุ่นเด้อ
กับคุณนาทีนะครับผม
จ้า
รีสอร์ทเราคืนนี้นะไลฟ์สดเด้อเฮ้ย
รีสอร์ท จ้า
เนาะเออถูกต้องเลยยายสิเป็นความเจ้า
จ้าสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกด
ยายไปกี่วัน
อะ
ไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
ไปกี่วัน
ไปพร้อมเขานั่นแหละ ไม่ได้ไปกี่วันหรอกแล้วก็กลับอาจารย์
อ๋อเช้าไปเย็นกลับ
จ้าก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเอาถึงแล้วไปแล้วบันเท้า
เจ็ด
ย้ายหนึ่งยัง
ตอนเย็นนะครับคุณ
ยัง
หายถึงนะ
ยาย
อ่าพูดเลยพูดกับนาทีน่ะ
อุ้ยแล้วแต่ดอกที่ไปเฮ็ดโลด
ว่า ไปกันกี่คน
มาเขาจะไปลงคลิปไง
ไปไปกันกี่คนยาย
มีแม่พี่ย่าซียาย
อ๋อ
น้องนาเดแล้วก็น้องไอเดียแล้วก็น้องพลอย
สี่ห้าคนพอดีเนาะ ครับผม
อืม แค่นั้นแหละ
เอาไปเยี่ยมลุงพล
ไหนไหน
แล้วก็แตนเนาะ
อันเครื่องเจ้านะแม่พี่
คือหยัง
เต้นเจ้านะ
นี่แหละลงมาน่ะเด็
สาดเจ้าเด
ฮะ
สาด
สาดไปอยู่ในกระเป๋ามันจะได้จกจกไป
คุณยายลองก็
โอ
จกมา
ไปเยี่ยมลุงพ้ลป้าแตนนะครับ
ก็หลับบ่เอาออกก็มันจกไปจกมา
ไปเอากล้วยมาที่ไหนเนี่ย
อย่าเอามาเลยนะ
ไม่เอามา
จากบ้าน
เดี๋ยวท้องข้าวไม่ได้กินเลย
มาจากบ้านมากินเลย
เสร็จแล้ว
กินหมกหน่อไม้ตัวกินทีกินไม่เป็น
จะเข้ามา อัปเดตอัปโดด
กินเป็นไหมล่ะถ้ากินเป็นมีข้าวเหนียวก็มี
ไม่เป็น ไม่เป็นหรอไม่เป็น
ไม่เป็น
ลองลองไหม
ไม่เอากินไม่เป็นหมกกับไม้
หืม สีเสื้อคือสายลุง
แต่บางคนเขาจะไม่ชอบอะไร
สีผมนะเจ้านะ
อืม
ไอแนนเนี่ยมีแฟนยังวะ
ฮะ
มีแฟนยัง
มีแล้ว
จริงอะชื่อว่าอะไร
ก็ผัวมันเต้นอยู่กับยายยังยังเลย
บลอดปอดป้อง
ยังไม่ได้เหรอ
อะไรยาย
ไม่รู้
ยายยายจะไม่รู้บ่
หูจักแต่บักเต่า
เออตักเต่าเลย.